อ่ะมาที่เมนูที่สองค่ะ
เมนูที่สองนี่ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอดเรามาพูดถึงเรื่องผักก่อนปกติก็จะมีผักสีเขียวใช่ไหมครับผมก็ใช้ตัวของแครอทตัวแครอทหั่นก็วางก็เป็นส้มกับเขียวผักได้แล้วทีนี้ก็ตัวของปอเปี๊ยะก็ไม่มีอะไรบ้างปอเปี๊ยะก็มีตัวของปอเปี๊ยะแล้วก็ใส่อะไรบ้างก็คือตัวพริกชี้ฟ้าหั่นฝอยใส่ลงไปนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้ดูมีสีสันขึ้นนะครับ
ปอเปี๊ยะทอด ค่ะ ค่ะ ก็ใช้สีแดงนะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับปอเปี๊ยะทอด
สีแดงช่วย ใช่ครับและมันก็ทำให้ดูลักษณะปอเปี๊ยะทอดเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลซึ่งเป็นสีที่ดูนิ่งๆครับ
แล้วที่สำคัญคือ สังเกตเห็นว่าการตกแต่งอาหารของคุณสุทธิพงษ์เนี่ยเน้นที่การตกแต่งที่รับประทานได้ด้วยเพราะว่าบางบางครั้งเราเห็นการตกแต่งอาหารที่มีบางอย่างที่ไม่สามารถรับประทานได้จริงแต่นี่ก็คือทุกอย่างนี่ก็คือว่ารับประทานไปพร้อมกับอาหารเมนูนั้นๆเลย
ใช่ครับ ครับคือในในกระบวนการของตกการตกแต่งอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญสุดคือ ผมจะมองในเรื่องของอาหารอาหารต้องทานได้ ด้วยนะฮะทานได้แล้วก็สวยตามถ้าเราทำอาหารแล้วเป็นเหมือนการถ่ายรูปอะไรแล้วทานไม่ได้ไม่ใช่กระบวนการคิดของผม
ค่ะ อ๋อ
ของผมนี่จะใช้กระบวนการคิดคือคือทานได้สวยแบบเป็นธรรมชาติและมีชีวิตชีวาตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ ค่ะ แครอทนี่วางยังไงคะตรงไหนขออัดขออัดทำบ้างได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราจะต้องวางยังไงคะหรือแล้วแต่เลย
ครับก็ก็แล้วแต่วางใส่ตรงไหนก็ได้ฮะตามสับหวังดูสีนิดหนึ่งอ่าอย่างนี้ก็
อย่างนี้ได้ไหมคะ ก็พอพอไหวไหมคะ
ได้ฮะอย่างนี้ก็พอละ
พอแล้วเหรอคะสามสามอันพอแล้วนะคะ
โอเค โอเคพอละ
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะปอเปี๊ยะทอดนะคะ
นะครับ ก็จะมีมีสีแดงของพริกชี้ฟ้าหั่นฝอยแล้วก็แครอทแล้วก็ตัวของโหระพา
นี่ ค่ะ
นะครับ
อ่า
ง่ายไหมฮะ
ง่ายค่ะแต่ว่าดูน่ารับประทานขึ้นมาทันทีเลยใช่มาที่เมนูนี้ค่ะเมนูนี้นี่เห็นทุกวันโดยเฉพาะอาร์ตเนี่ยชอบมากนั่นก็คือ
ดูดูเพิ่มมูลค่าทันทีเลย ครับ เห็นทุกวัน
กระเพราไก่
กะเพรา กะเพราไก่ก็ปกติก็มันก็จะเป็นการคลุกมาแล้วนะฮะพอคลุกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ราดข้าวเลยทีนี้ถ้าเราอยากสวยเราใส่อะไรบ้างก็ตัวแครอท
ค่ะ
ฮะแครอทก็ใส่ลงไปเพื่อเพื่อเพื่อให้สีขึ้นนะฮะ
อืม
แครอทแครอทอันนี้ก็คือต้มสุกแล้วก็หั่นฝอยนะครับอันอันดับที่สองคือตัวของตัวถั่วลันเตานะครับถั่วลันเตาก็ใส่ลงไป อันนี้ก็สุกแล้วนะครับสุกแล้วใส่ลงไปพวกนี้ใส่มากน้อยไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเพราะเพราะว่ามันทำให้อาหารสวยด้วยแล้วก็ทานได้ด้วยแล้วก็พริก
ไม่มีปัญหา ค่ะ
ชี้ฟ้าสีเขียว
นี่ก็คือสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย
สังเกต ใช่ครับสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่ผมใส่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทานแล้วก็ไปด้วยกันด้วยนะครับตัวของกระเทียมปกติแล้วกระเทียมเขาจะสับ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 แล้วก็เจียวใช่ไหมกระเทียมแต่ของผมเนี่ยมีสับใส่แล้วก็มีการหั่นเป็นท่อนนะฮะเป็นแว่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 น
ค่ะ ค่ะ
จะได้เห็นโครงสร้างของตัวของ กระเทียมด้วย
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วนะครับก็คลุกเลยครับ คลุกเลยฮะ
อืม
สีขึ้นมาไหมฮะ นี่ฮะ
เช้าๆอย่างนี้นะคะข้าวสวยร้อนๆกับกะเพราไก่
ครับ
<laughs> น่าจะเข้ากันดี
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ตักตักเสิร์ฟเลยฮะ
ค่ะ จริงๆการเลือกผักหรือว่าเลือกอะไรมาประดิษฐ์ตกแต่งเนี่ยก็คือแต่ละคนก็สามารถจะเลือกได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมคะ
เอ่อเลือกตามใจใจชอบใช่แต่ว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่ข้อหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่จะต้องเอ่อเอามาทานคู่กันจะต้องเข้าใจเรื่องของธรรมชาติการกินด้วยว่าอะไรกินกับอะไรได้อะไรกินกับอะไรไม่ได้นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องเอ่อเขาเรียกเป็นข้อบังคับของมันนะฮะ ยกตัวอย่างว่าถ้าคุณอาร์ตทานกะเพราเนี่ยเอ่อเอาเอ่อพวกอะไรมาใส่สมมติว่าเอามะเขือเทศ
มะเขือเทศก็ไม่เข้า
มันมันไม่ใช่พฤติกรรมของเอ่ออาหารของแต่ละชนชาติ
ค่ะ
เขาจะใช้วิธี
ก็อยู่ที่รสชาติด้วยว่าไปด้วยกันหรือเปล่านะคะ
ครับ ใช่ฮะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วแล้วก็เขาบอกว่ากะเพราเพลินว่าพอผัดแล้วเนี่ยมันจะสีมันจะเปลี่ยนถูกไหมฮะโดยธรรมชาติแล้วก็เอาตัวใบกะเพราไอ้สดเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทิ้งลงไปสักสองสามใบนะฮะ
โหดูง่ายมาก
ครับแล้วก็ตัวของแครอทเนี่ยโรยนิดนึงนะฮะ
ค่ะ มาที่จานสุดท้ายค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
จานสุดท้ายนี่ก็คือ
ยำหมูย่าง
ยำ ค่ะ
ยำหมูย่างก็หมูก็หั่นเป็นสไลด์บางๆนะฮะใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็น้ำยำนะฮะน้ำยำก็ปรุงมาแล้วไม่มีอะไรมาก นะครับ แล้วก็คลุกกันปกติยำก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ตัวของเอ่อหอมแล้วก็มะเขือเทศนะฮะผมก็ใช้มะเขือเทศเชอร์รี่ลูกเล็ก
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องใส่ลงไปก็คือว่าผมจะมีการเพิ่มส่วนประกอบอย่างอื่น คือหมูย่างมันสีมันค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะก็ต้องเอาสีเพิ่มเข้าไป แล้วก็ตัว หอมแดงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมเพิ่มนะครับคุณอาร์ตก็พริกหวานหั่นลูกเต๋าเห็นไหมพอทิ้งลงไปสีมันขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแตงกวา
แตงกวา
หั่นครึ่งนะฮะ
ค่ะ คุณสุทธิพงษ์คะความโดดเด่นของอาหารไทยในตลาดโลกเนี่ยคือจุดไหนคะ
ก็คือเขาบอกว่าอาหารไทยมันมีรสชาติครบห้ารส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
ค่ะ
นะฮะก็ก็
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน ครับมีห้ารส
ค่ะ
แล้วก็ห้ารสเนี่ยมันก็จะเป็นรสที่ให้ความร้อนแรงอร่อยแล้วก็เป็นรสชาติที่ชาติอื่นแทบจะไม่ค่อยมีฮะส่วนใหญ่ชาติอื่นก็จะก็เค็มก็เค็มเลยอะไรเงี้ยแต่ของเรามีมีครบอ่ะ คือมันอร่อยอะ
ดูเหมือนว่าอาหารไทยเวลาที่ไปสู่เวทีนานาชาติหรือในแต่ละประเทศเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในร้านอาหารหรูๆ
ครับ ครับ
แล้วก็คนก็จะนิยมรับประทานกันนั่นอยู่ที่มูลค่าแล้วก็คุณค่าอยู่ที่การตกแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าถ้าร้านอาหารไทยที่อยู่ต่างแดนถ้าใครนำวิธีคิดของการจัดการเชิงตะวันตกคือรู้จักการนำเอาวัตถุดิบของท้องถิ่นนะมาปรับสภาพใช้ก็จะทำให้อาหารดูน่าสนใจขึ้น สังเกตนะครับว่าถ้าอาหารไทยอยู่ต่างแดนอันนี้พูดกันเรื่องของเรื่องของหน้าตาก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าฝรั่งเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเนี่ยหน้าตาจะสวยมาก แล้วก็ราคาแพงเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับนั่นแปลว่าการจัดการของเขาเนี่ยนอกจากรสชาติจะได้แล้วเนี่ยเขายังจะต้องคำนึงถึงเรื่องของ ดีไซน์ด้วยนะครับ
ค่ะ คุณสุทธิพงษ์คะถ้าเกิดว่า
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
เราจะนำวัฒนธรรมไทยนะคะออกสู่สายตาชาวโลกด้วยการผ่านอาหารเนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็หลักๆก็คือว่าต้องให้คนยอมรับในเรื่องของว่าอาหารเนี่ยคือทุกชาตินะฮะ รสชาติอร่อยเหมือนกันหมดแต่ว่าการที่จะเข้าไปสู่หัวใจของตะวันตกอะไรเนี่ยเรื่องดีไซน์เป็นเรื่องจำเป็นเรื่องแรกเลยเพราะว่าอาหารเนี่ยมันต้องอร่อยอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
และนี่ก็คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะที่สามารถนำอาหารไทยออกสู่สายตาชาวโลกได้ค่ะและสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากคุณภาพของวัตถุดิบแล้วก็รสชาติของอาหารแล้วนั่นก็คือการตกแต่งอาหารให้มีเอกลักษณ์ค่ะและนี่คือทั้งหมดของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงในวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณสุทธิพงศ์สุริยะค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ